วันอนุรักษ์ชายฝั่งสากลปี 2565 ส่งมอบท้องทะเลที่สะอาดชายฝั่งที่สวยงามส่งต่อไปยังรุ่นต่อๆไป
สวัสดีครับ WhatsApp Plus Variety ESG Update
สวัสดีค่ะ What's Up Plus Variety ESG Update ป๊อปธิดารัตน์ค่ะ
นัทณัฐวุฒิครับ พวกเราสองคนมาจากไทย
ไทย MMA
MMA วันนี้พวกเราสองคนพาชาว SCGC มาร่วมงาน ICC Day 2022 งานอนุรักษ์ชายฝั่งสากลครั้งที่ 20 ซึ่งในปีนี้มากันในธีม SeaTheChange พิชิตขยะพิทักษ์เพื่อนรักใต้ทะเล
ใช่แล้วค่ะพี่นัทซึ่งตัวเลข 20 นี้มีที่มานะคะ เลข 20 คือตัวเลขแห่งความตั้งใจของ SCGC ผ่านการร่วมดำเนินงานกับอีกหลายภาคส่วน ในการดูแลและอนุรักษ์ชายฝั่งจังหวัดระยองยาวนานกว่า 20 ปีแล้วค่ะ
20 ปีที่ผ่านมาเราทำความสะอาดขยะชายฝั่งรวมทั้งสิ้น 850,000 ชิ้น ถ้าคิดเป็นกิโลกรัมประมาณ 95,000 กิโลกรัม SCGC เรานะครับดำเนินธุรกิจยึดหลัก ESG โดยที่เราให้ความสำคัญกับขยะตั้งแต่ต้นทางก่อนที่จะหลุดลอดออกสู่ท้องทะเล ขอบคุณจิตอาสาทุกๆท่านและผู้มาร่วมงานในวันนี้นะครับที่มาร่วมส่งมอบท้องทะเลที่สะอาดชายฝั่งที่สวยงามส่งต่อไปยังรุ่นต่อๆไปขอบคุณมากครับ
ใช่แล้วครับ SCGC ของเราให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจริงๆ อย่างนั้น ICC Day ในวันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มกันอีกเช่นเคย ว่าแต่จะมีอะไรกันบ้างนั้น ตามไปชมกันเลย นอกจากงานรวมตัวของจิตอาสา เพื่อมาเก็บขยะชายหาดแล้ว ยังมีกิจกรรมให้ความรู้เรื่องพลาสติกใช้แล้ว ที่สามารถรีไซเคิลได้ ผ่านกิจกรรม รู้จักพลาสติกรีไซเคิล พร้อมการแสดงแบบใหม่แบบซับจากน้องๆ CS Beat Youth มาร่วมโชว์อีกด้วย
ขยะในจังหวัดระยองค่อนข้างเยอะมากนะทำให้สัตว์ทะเลได้ตายลงทำให้ชาวประมงรายได้ตกครับส่งผลต่อภาพลักษณ์ของจังหวัดด้วยครับ
อยากจะขอขอบคุณ SCGC ค่ะ ที่จัดกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ชายหาดแล้วก็ทะเลของเราค่ะ
หลังจากที่บริษัท SCGC เข้ามาให้ความรู้กับคนในชุมชน เกี่ยวกับเรื่องการคัดแยกขยะนะคะทำให้คนในชุมชนให้ความร่วมมือและรู้ถึงคุณค่าของขยะในครัวเรือนของตัวเองเป็นอย่างมากทำให้ทั้งชุมชนและบริษัทได้มาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆในวันนี้ต้องขอบคุณ SCGC มากๆเลยค่ะ
มาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนมารวมตัวกันในวันนี้ นั่นก็คือการเก็บขยะชายหาด ป๊อปพร้อม
นัดพร้อม
ไปลุยกันเลย
เย้
งาน ICC Day ในวันนี้ ได้จิตอาสาจากทั่วทั้งจังหวัดระยอง มาร่วมกันเก็บขยะชายหาด ตลอดแนวหาดแสงจันทร์ รวมระยะทางกว่า 1 กิโลเมตร เริ่มแยกก็เหมือนจะเริ่มรัก เรามาทำความรู้จักแล้วเราจะรักแยก
ขยะที่เก็บในวันนี้นำมาแยกกันอีกทีให้ถูกถังถูกประเภทโยโย่ ป๊อปรู้ไหมขยะที่เก็บได้ในวันนี้จะถูกส่งกลับไปรีไซเคิลกันอีกครั้ง และข้อมูลของขยะที่เก็บได้นะครับจะถูกรวบส่งต่อไปยังองค์กรอนุรักษ์ท้องทะเลประเทศสหรัฐอเมริกาครับเพื่อรวบรวมข้อมูลกับประเทศอื่นๆนำไปสู่การแก้ไขปัญหาขยะในท้องทะเลอย่างยั่งยืนกันอีกครั้งนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกคน ที่ตั้งใจจะอนุรักษ์ชายฝั่งและท้องทะเลกับงาน ICC Day 2022
ซึ่งแน่นอนครับชาว SCGC ทุกคนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมกันได้อย่างแน่นอน ฝากติดตามกิจกรรมจิตอาสาพิทักษ์ท้องทะเลกันไว้ได้เลย
และสำหรับวันนี้ ป๊อปค่ะ
นัดครับ
และ WZ+ Variety ESG Update ต้องขอลากันไปก่อน
WZ+ Variety ESG Update บ๊ายบาย